บริบทและสภาพทั่วไป หมวดวิชาภาษาไทย ศึกษาและฝึกทักษะกระบวนการด้านภาษาไทย ทั้ง ห้า สาระ คือ การอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูด หลักภาษาไทยวรรณคดี วรรณกรรม โดยมีเป้าหมายสำคัญของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนนำทักษะต่างๆ ไปบูรณาการและปรับใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ตลอดจนการประกอบอาชีพในอนาคต มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี หมวดวิชาภาษาไทย ตั้งอยู่ที่อาคาร ห้า ชั้น สี่ ภายในวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ มีห้องเรียนทฤษฎี สี่ ห้อง ห้อง ห้าสี่สอง ห้าสี่สาม ห้าสี่สี่ และห้อง ห้าสี่ห้า ห้องพักครู หนึ่ง ห้อง ห้อง ห้าสี่หนึ่ง ทำเนียบครูหมวดวิชาภาษาไทย คุณครูปิยพงษ์ยอดอิน หัวหน้าหมวดวิชาภาษาไทย คุณครูเพ็ญศิริจงวัฒนารักษ์ คุณครูสุหทัยหารชัย คุณครูเยาวภาเจริญทรัพย์ คุณครูฐานมาศป้องอ้อย การบริหารการจัดการภายในหมวดวิชา หมวดวิชาภาษาไทย มีการแบ่งภารกิจมอบหมายงานให้กับครู บุคลากรภายในหมวดวิชา นอกเหนือจากภาระการสอนดังนี้ งานวิชาการ คุณครูเยาวภาเจริญทรัพย์ คุณครูฐานมาศป้องอ้อย งานพัสดุและงานการเงิน คุณครูปิยพงษ์ยอดอิน งานธุรการ คุณครูเพ็ญศิริจงวัฒนารักษ์ และคุณครูสุหทัยหารชัย ผลการดำเนินงานตามนโยบายวิทยาลัย และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นโยบายการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน หมวดวิชาภาษาไทยได้ดำเนินการประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน แจ้งแนวทางเกี่ยวกับปฏิทินการจัดการเรียนการสอน การจัดทำโครงการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรม โครงการ และการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ นโยบายการยกระดับและพัฒนาผู้เรียน หมวดวิชาภาษาไทย ได้ดำเนินการตามนโยบายยกระดับและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจริง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น ผลงานดีเด่นของครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา ในรอบปีที่ผ่านมา คุณครูปิยพงษ์ยอดอิน ได้รับรางวัล ครูที่ปรึกษาดีเด่น ระดับเหรียญทองแดง โครงการเชิดชูครูที่ปรึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูเพ็ญศิริ จงวัฒนารักษ์ ครูผู้ควบคุมรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะวิชาชีพพื้นฐาน การประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย ระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดศรีสะเกษแข่งขันในระดับภาค คุณครูสุหทัยหารชัย คุณครูเยาวภาเจริญทรัพย์ ครูผู้ควบคุม รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะวิชาชีพพื้นฐาน การประกวดเล่านิทานพื้นบ้าน ระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดศรีสะเกษแข่งขันในระดับภาค แผนการดำเนินงานกิจกรรมโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพพื้นฐาน ระดับสถานศึกษา ได้แก่ การประกวดผู้สุนทรพจน์ภาษาไทย การประกวดรักการอ่านภาษาไทย การประกวดเล่านิทานพื้นบ้าน เพื่อคัดเลือกตัวแทนวิทยาลัย แข่งขันในระดับอาชีวศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ สอง โครงการวันสุนทรภู่ เพื่อเชิดชูเกียรติสุนทรภู่ กวีเอกของไทยและของโลก และเพื่อส่งเสริมสืบสานมรดกทางวรรณศิลป์ของสุนทรภู่ ให้นักเรียนนักศึกษาเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรม สาม โครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ตระหนักและช่วยกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ทั้งการพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อธำรงไว้ซึ่งภาษาไทยอันเป็นวัฒนธรรมของคนไทย สภาพปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานต่างๆ ความต้องการของหมวดวิชา หมวดวิชาภาษาไทย ยังขาดสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ สมาร์ททีวี โปรเจคเตอร์ ห้องเรียนไม่เพียงพอต่อจำนวนครูผู้สอน เก้าอี้นักเรียนไม่เพียงพอ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ